โอ้ มีลูกแก่ พี่มีลูกสุกวะ ไม่เป็นไรผมเจอข้างล่างนี่แล้ว ลูกสุกร่วงอะได้เม็ดไปปลูกนะ นี่สองลูกมีเม็ดอยู่คาเลย แต่กินไม่ได้แล้วมันลูกเน่าแล้ว
อ๋อนู่นน่ะลูก
เนี่ย
หล่นเยอะแยะ
เออลูกหล่นนะผมเดี๋ยวไปแคะเม็ดได้ มะตูมมะตูม
โอ้ขอบักตูมเด้อไปใบเขา โอ้ หล่นลักบักตูมมา ขอบักตูมไปต้มใบเขาวะ
จุ่มสุกดิ เอาไปเฮ็ดยาสิ
มีต้นเดียวเหรอครับ ไม่เคยเห็นเลยแถวนี้แบบโหนานๆจะเจอที
โอ้ยอยากได้หน่วยแก่มัน
ผมอยากได้เม็ดไปเพาะเนี่ยผมขอเม็ดร่วงๆ
อันนี้มันก็เพิ่มแล้วนี่เนาะ
มันนั่น ต้องเอาหน่วยโลน
มันอายุกี่ปีแล้วเนี่ยตอนเด็กมียังครับเกิดมาให้มียังต้นเนี่ยนะ
เกิดมาบ่ต้นซ้ำนี่แล้ว
เป็น10 ปีแล้วมั้ยกว่าจะได้
ผม 30แล้วเด้น่ะ
โอ้
มัน
เกิดมาก็เห็นเท่านี้แล้วเหรอ
ประมาณนี้เหรอ
โอ้
อันนี้มันเพิ่มแล้ว
วันนี้มันบ่30กว่าปีแล้วเด้
โห ดูโคนมันแบบว่าโคนมันแบบว่า เหมือนคนแก่เลยอะ
<laughs> 30กว่าแล้ว
เหลือต้นเดียวอ่ะ
มีต้นเดียว
ไม่เอาหน่วยเพาะไว้บ้างเผื่อมันปลวกกินอ่ะ เสียดายเนาะ มันไม่มีใครปลูกอะนะ มีแต่เขาฟันทิ้งอะ
เนี่ยลูกสุกมันก็มีคนดก
บ่มีดอก
อืมอืมเออ ผมชอบกินลูกนั้นน่ะลูกสุกๆเนี้ยเอาไปต้มหอมเลยอ่ะ
ต้องให้มันโล้น ต้องให้มันร่วงลง
อ๋อ
ถึงจะอร่อย
เนี่ยไงอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปอันนี้มันกินไม่ได้แล้วเนาะ
อันนี้กินไม่ได้แล้ว มันจะเหลือง
เหลืองแล้วนะ
ให้มันร่วงแล้วมาเก็บตามดินถึงจะอร่อยหอมพวกนั้น
มันมีลูกใหญ่กว่านี้ป่ะ
มี มีใหญ่กว่านี้ก็มีปีนี้มัน
อันนี้มันโตเต็มที่ไหมมันแค่นี้แล้วเนาะมันไม่โตแล้วนะมัน
ครับ เต็มที่ก็ใช่ไหม
อ๋อ มันเท่าลูกสาเกอะรู้จักต้นสาเกป่ะมันมาพอๆกันเลยเนาะ
รู้จัก ครับ โอ้สาเกใหญ่กว่า
ลูกยังไง เอาละมั้งเนาะ
สาเกใหญ่กว่านี้
เออ
เอาไว้ให้มันสุกเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาลูก
เออเออ พอแล้วพอแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยไม้นะ
เออ
หมดแล้วเดี๋ยวก็ไปตัดตามป่า ก็กินได้เป็นปีที่ก็ต้มอย่างนี้กินเรื่อยเลย ก็เป็นยา เดี๋ยวก็เอาอีกเดี๋ยวก็ค่อยมาขอ ไม่ใช่กินล้อไปปล่อยมันหลดที่นี่ เม็ดมันจะเป็นเด็ก ต้นแดง มันสุกแล้วเม็ดมันขึ้นร้อย
นี่ไงอันนี้สุกแล้วนะ
อ่ามันสุก หล่นลง
มันหล่นไปทางนู้นหลายเลยนะไม่รู้เก็บหมดหรือเปล่า ต้นมะตูม
ทีนี้น้ำก็หมด
ทีนี้เราก็เอาชิ้นขนาดนี้แหละ
ว่าลูกที่มันใหญ่สุดมันเคยใหญ่กว่านี้ไหมผมเคยเห็นมันใหญ่กว่านี้นะ
มันก็มีมันเป็นน้ำตามพันธุ์เหมือนกัน
อันนี้มันลูกน้อยๆเนาะมันลูกน้อยๆอยู่
มีพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่
ลูกเท่าสาเกนะ
พันธุ์นี้พันธุ์เล็ก นี่เราก็ทำชิ้นขนาดนี้ก็ได้เราจะไปตาก
เนื้อเหลืองหมดแล้วเนี่ย
ก็ ต้มสุกกินได้แล้ว นี้เราก็เอาไปทำตาก ไว้กินนานๆหน่อย ขนาดนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวที่ตากแห้งเดี๋ยวอมค่อยมาแบ่งเราก็ได้ เพราะที่กินมันเก่ายังไม่หมดเลย <laughs> หลายปีแล้ว
กลิ่นไปหมดแล้วเอาอันใหม่ๆหอมๆ
กลิ่นมันก็เหมือนเดิม กลิ่นก็หอมเหมือนเดิม
ก็เหมือนข้าวใหม่ข้าวเก่าอ่ะพี่ข้าวใหม่ก็น่าจะหอมกว่า เนาะ
<laughs> อันใหม่เราก็ได้กินสดหน่อย
โอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เม็ดมันก็อ่อนอยู่นะเขาก็ปลูกไม่ได้แล้วนะมันอ่อน
ได้เนี่ยเม็ดมันเป่งหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ไปปลูกขึ้นนะแต่ทีนี้มันไปฝานหักขาดหมดแล้วนะ
ก็ดูสิ ขึ้น ก็ขึ้นเหมือนกัน บางเม็ดมันก็ ยังไม่โดนก็ขึ้น ห้ามหมดแล้ว
โอ้มันก็เข้าง่ายๆนะ แต่ถ้าจะทำบางแบบที่เขาทำขายคือต้องลูกอ่อนกว่านี้
ลูกอ่อน
แล้วก็เฉือนค่อยๆแล่บางๆอะนะ
มีดเขาก็ต้องมีดบาง
อ๋อพอแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นสีน้ำตาลแก่
นี่เราก็เอาชิ้นขนาดนี้ ก็อย่างที่สับไว้ ชิ้นเล็กเดี๋ยวเราไปย่างเดี๋ยวก็ไหม้ไว <laughs> เดี๋ยวไหม้หมด
ไม่เหลืออะไรเลยนะ
มันสัก2 นาทีก็ได้ลองย่าง
แล้วถ้าไม่ตากต้มเลยได้ไหมอย่างเงี้ยใส่หม้อต้มมันออกไหมมันออกเป็นสีดำไหม
ก็ได้ ก็ออก ก็ออกแต่มันจะเฟียน เห็นไหมมันจะคืนน่ะ เราต้องให้มันแห้งแล้วก็ไปย่าง
ให้เหมือนให้น้ำนั้นระเหยออกไปสักหน่อย
ให้
เอาน้ำออกไปหน่อยเหลือแต่ยาอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็เฟียนแต่ว่ามันก็เป็นยาเหมือนเดิมแหละถ้าเฟียนมันแล้วเป็นยา เป็นคืน
อืม
ต้องเอาอะไรมาใส่
เมียวเมียว เมียวเมียว
ขนาดนี้มันจะล้นในนี้นะ
อืม
ทั้งแมวทั้งไก่กวน เราชิ้นขนาดนี้ก็ไปตาก
เขาใส่กระด้งเลยนะ
อันนี้ก็ต้มกินได้นะเนี่ยอมต้มมันเทิมแล้วเนี่ย
เห็นไหมอันไหนที่หอมๆอะนะ
หอมมา นี่แหละ ต้มได้
เอาสากทุบให้แตกพอแตกก็ใส่เลยบุก็เข้มข้นอยู่มั้ย
แต่ถ้าเราต้มน้ำร้อนมันไม่เป็นไรนี่
อืม
เว้นแต่อมอยากจะย่างอีกให้มันอยากจะให้มันหอม
ย่างเตาถ่านเนี่ยแหละเคี่ยวไปแบบ
จะหอม
หอมไหมเนี่ย หอมเลย
ต้องย่างให้สักนิด
แต่ถ้ามันเน่าแล้วมันจะกลิ่นออกเปรี้ยวนะเหม็นเปรี้ยวเปรี้ยว
มันสุกแล้วนะกินได้เลยในตอนนี้
เออ
เห็นไหม
ไหนไหนมันเป็นยางกัดปากวะกัดปากวะ
ลองชิมดูที่นะ ไม่กัดหรอก ถ้ายางมันก็ต้องอยู่ที่เม็ดมันเนี่ย กินได้แล้วนี่
อืมมันก็จะออกหวานหวานหน่อยแต่ว่าผมว่ามันถ้าเป็นน้ำอร่อยกว่า
ต้มเป็นน้ำนะ
อืมอืม
อันนี้กินได้แล้วลูกสุกแล้ว
อืมลูกแต่มันไม่หวานนะ
สุกแล้ว
มันต้องเติมน้ำตาลเออมันมีแต่กลิ่นมะตูมแต่ไม่หวานนะ
หอม
เรียกว่าเขาต้องแต่งน้ำตาลให้มันหวานแล้วเดี๋ยว
นี่พวกนี้เขาช้อนมาตักกินเลยแหละ
เนี่ยนะครับ
ตักกินได้เลยในตอนนี้
อืม หอมหอมหอม อืมแต่มันก็กลิ่นแต่ว่ากลิ่น มันไม่เหมือนกับน้ำมะตูมต้มอ่ะอันนั้นหอมหอม กลิ่นมะตูมสด มะตูมสด
เม็ดมันโยนไปเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
เดี๋ยวผมกิน อืม พี่ต้องไปโยนตรงนู้นไกลๆเดี๋ยวตรงนี้มันขึ้นมาแล้วพี่ก็เต็มใช่ป่ะพี่ก็ถอนทิ้งเสียดายนะกว่า
อย่างนี้กินได้
อืมเป็นยางเลยนะ ยางยืด
ก็นี่แหละเขาติดว่าวมันขึ้นดี
อืม
ต้องเอาช้อนตักนะแต่มันเป็นเปลี่ยน
มันเฟื่อนอ่ะผมว่ามันเป็นน้ำต้มอร่อยกว่านะ
ต้องตากแห้ง
อืมอืม
ตากแห้งแล้วก็มาย่างไฟอีก นั่นแหละตัวยาใช่ไหมไอ้ที่เป็นเปลี่ยน
เขากินแก้อะไรนะพี่
เป็นยา ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแก้
จะกินไปก่อนเหรอกินไปก่อนมันเป็นยากินไปก่อนแก้อะไรก็ไม่รู้กินไปก่อน
โรค
หอมหอมหอม
ต้องเอาช้อนตัก
อืม
ต้องเอาพวกยางๆนี่มันออกก่อนมันเปลี่ยนปาก ถ้าเราย่างมันก็จะไม่เปลี่ยน มันก็กินไปเลย
แซ่บปะ
<laughs>
กินเหมือนลูกอะโวคาโดเลยนะ
เอาช้อนนะ
เหนียว
เนี่ยเอาแว่นใหญ่ๆอย่างนี้ตัก
อืมดูข้างนอกมันเขียวๆนะข้างในมันห่ามเลยนะมันเริ่มแก่แล้ว
แก่หมดแล้วเม็ดขึ้นหมดแล้ว
ตอนนั้นที่ของพี่จัด สอยลงมานั่นอ่อนกว่านี้อีกขาวหั่นเป็นสีขาวเลยนะอันนี้มันเหลืองแล้วเนี่ย
อันนี้ออกเหลือง นี่แหละเวลาเรา ไปตากแห้งแล้วก็เรา มันจะเป็นยากว่าแบบนี้อีก มันสุกๆใบมันก็กินได้นี่กินกับ ลาบ
ใบมันกลิ่นฉุนนะเหมือนมะตูมซาอุอ่ะ ที่ปลูกไว้กินกับลาบนะกลิ่นเหมือนกันเลยนะ
รากมันเนี่ย ไม่ใหญ่ละแก เสียไปแล้วแม่ไม่ใหญ่หง
อืม
แกก็เอาพวกรากมันนะ ไปเป็นยา
เอาเหมียวสับต่อไปสับไอ้เหมียวด้วย อืม สับไอ้เหมียวด้วยเล่นแล้ว
เอาชิ้นใหญ่ๆก็อย่างที่ทำแหละ พี่ก็เอาไปอย่างนี้แหละไปต้มให้เจ้านายกิน <laughs>
อ๋อนี่คือยาง ตรงแกนมันเป็นยางอะเนาะมันเป็นยางซึมออกมาแล้วนะ ยางเหนียวเหนียวที่เขาเอามาทาอะไรนะพี่บอกทาว่าวเหรอ
ติดว่าวติดอะไรได้แทนกาวได้แทนกาวได้เลยแหละยางมัน
ก็เหมือนกาวอะนะ อ้าวมันแห้งก็ติดเหรอแห้งก็ติดแข็งเลยนะ
ทาตอนนี้แหละเขามาผ่าใหม่ๆเขาก็
อืมอืม
ไปทาแล้วก็ติดว่าว ติดกระดาษ
อ๋อไอ้ตรงน้ำยางใสๆเนี่ยนะ
คนเอามากินได้
แกไม่ทำต้นสำรองไว้เลยเนาะก็ถ้าต้นนี้ตายไปแล้วไม่ก็ตายก็ตายก็แค่นี้เนาะคนเขาไม่ชอบกินอ่ะเนาะ
เขาไม่ชอบกิน
เสียดายเนาะต้นมันไม่ค่อยมีใครปลูกแล้ว
แต่เราพี่ก็ยังไม่รู้เลยพอไปเจอเจ้านายใหญ่ๆเขาชอบโอ้อยู่ที่บ้านมีเหรอเขาตาใส <laughs> เดี๋ยวพี่เอาไปถุงปุ๋ยนึงเขาให้ 200
อืมอืมอืม
ก็สับใส่ถุงปุ๋ยพายไปเลย ก็ตากพอหมาดๆนี่แหละไปตากนู่น
แถวพอไปในกรุงเทพอะมันไม่มีไงพี่แล้วแถวนี้มันมีแต่กรุงเทพหายากอะ
แตก แตก นี่แหละเดี๋ยวมันแห้งผมก็แตก อันนี้พี่ก็ยังกินได้ตั้งนาน เราก็ผ่าอย่างนี้ก็ได้ เราทำกินเองใช่ไหม ถ้าทำขายก็ต้องเอาลูกอ่อน ทั้งถึงจะสวยเป็นแว่นเป็นแว่น
อ่อนมันก็หั่นหั่นได้บางหน่อยเนาะ วันนี้ทำกินเองหั่นไงก็ได้
ธรรมดากินเองเขาก็ใส่แค่2-3แว่นเอง ตอนนั้นที่ต้มให้เขากินอยู่นู่น หน่อไม้ดองที่ยังอยู่เลย ได้กินเลย ผมมีกิน
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ยังไม่ได้เกิด แบบผ่าให้